สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สุจะมาทำ นี่ค่ะ เห็ด พี่สุจะผ่าครึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตัดให้มันยาวเท่าๆกันนิดนึงนะคะ เนี่ย เวลาเราเรียงในจานแล้วมันจะได้สวยงาม พี่สุจะ เขาเรียกไงนะ บั้งมันนะคะ บั้งมันซะหน่อย บั้งมันให้มัน <coughs> เวลาทอดมันจะ เวลาย่างมันจะได้สุกง่ายค่ะ หั่นเห็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา จะมาทำ พี่สุ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะแบนๆแบบนี้ค่ะ เกลี่ยให้มันแบนๆไม่ต้องพูนนะคะ เอา2 ช้อนโต๊ะแบนๆค่ะ ใส่ ซีอิ๊วขาวไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสไป1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำไปนิดนึงค่ะ ไปปลายช้อนนะคะ ไม่ต้องดำเยอะ นิดนึงประมาณช้อนชาหนึ่งเนี่ยค่ะ นิดๆก็พอค่ะ ใส่น้ำไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวทำละลายค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ละลาย โอเค แล้วก็เค็มนะคะ ออกหวานนำหน้านิดนึง เด่นๆเลย ค่ะ ผงปรุงรส <laughs> ซอสปรุงรส ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เรามาที่เตาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สุพอดีมีงาอยู่นิดนึง เราจะคั่วงาไปสักนิดนึงค่ะ เอาไว้โรยหน้านิดๆหน่อยๆ สวยงาม ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ มันมีอยู่แล้วก็เลยเอาซะหน่อยค่ะ สุหาถ้วยเลย น้ำมันพืชเราจะใส่ ให้มันเต็มก้นกระทะนะคะ น้อยๆ แต่ว่าเต็มก้นกระทะนะคะ มันเอียงมาข้างนี้หมดเลย น้ำมัน โอเคค่ะ เราก็จะราด นี้ไปค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆย่างนะคะ ใจเย็นๆให้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆย่างให้เขาแห้งเลยนะคะ แห้งๆ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ซอสแห้งแล้ว เราก็จะปิดไฟค่ะ เดี๋ยวพี่สุไปจัดจานให้ชมนะคะ ค่ะ เห็ดออรินจิย่างซีอิ๊วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะโรยด้วยงา แล้วก็ ผักชีฝรั่งนิดหน่อยนะคะ สวยงาม